เมื่อลูกค้าส่งแบบแหวนแบบนี้มาให้พี่เกดสอบถามว่าพี่ครับผมมีพลอยอยู่อยากสั่งทำแหวนทองขาวครับเป็นแบบนี้เลยครับได้ไหมครับพี่และลูกค้าก็ได้ส่งพลอยเม็ดนั้นมาให้พี่เกดนะคะเป็นพลอยอเมทิสสีชมพูค่ะแล้วก็อยากจะสั่งทำแหวนทองขาว 14K ค่ะไซส์ 49 ค่ะและพี่เกดก็ได้รับออเดอร์นะคะแล้วก็จัดการลงมือทำทันทีค่ะงานพี่เกดเป็น jewelry handmade นะคะฉะนั้นจะทำตามออเดอร์ของลูกค้าทีละชิ้นงานเท่านั้นนะคะทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างค่ะแหวนวงนี้ลูกค้าต้องการทองขาว 14K นะคะทุกคนดีไซน์ลูกค้าเป็นคนส่งแบบนี้มาให้พี่เกดแล้วก็ทำตามแบบเลยค่ะโดยที่อยากได้ไซส์แหวนไซส์ 49 น้ำหนักทองจะอยู่ที่ 14.50 กรัมค่ะดีไซน์เป็นแบบเรียบๆเกลี้ยงๆนะคะตัวเรือนจะมีการฝังพลอยเฉพาะ2ด้านเท่านั้นนะคะเป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋แล้วก็ดีไซน์นี้จะเป็นที่นิยมมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยก็ทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้เช่นกันค่ะเมื่อช่างลงมือทำตัวเรือนเสร็จแล้วก็ต้องเข้าทีละขั้นตอนนะคะทีละแผนกค่ะแผนกตัวเรือนเสร็จแล้วก็ต้องมาแผนกที่ขัดตัวเรือนให้เงาพอแผนกขัดตัวเรือนให้เงาก็ไปแผนกฝังเพชรเข้าตัวเรือนหรือฝังพลอยเข้าตัวเรือนค่ะแล้วถึงจะกลับมาขัดเงาอีกรอบตรวจสอบคุณภาพ QC ตัวเรือนแล้วก็พลอยอีกรอบนึงนะคะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมนะคะถึงจะเข้าสู่แผนกขัดชุบอีกรอบนึงค่ะและในแต่ละขั้นตอนที่พี่เกดทำงานอยู่นะคะพี่เกดจะส่งคลิปรายงานให้ลูกค้าเจ้าของออเดอร์ดูค่ะว่าตอนนี้ขั้นตอนการทำงานออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอยู่ที่ขั้นตอนไหนนะคะไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่าลูกค้าจะกำหนดว่าพี่เกดครับขอรับงานวันนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหมถ้าได้พี่เกดก็ตอบว่าได้นะคะแล้วก็จะส่งคลิปรายงานว่าตอนนี้ทำอยู่ขั้นตอนนี้อยู่ค่ะน่าจะทันนะคะแล้วก็ต้องทันตามที่ลูกค้าต้องการในวันที่รับงานด้วยค่ะและเมื่อลูกค้าเห็นตัวเรือนเห็นงานแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงไหนก็จะได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการได้ทันนั่นเองค่ะทุกๆขั้นตอนจะละเอียดแล้วก็ต้องใช้เวลามากนะคะขึ้นอยู่กับดีไซน์รูปแบบของงานว่ายากง่ายมีรายละเอียดมากแค่ไหนนะคะก็จะใช้เวลามากเท่านั้นค่ะส่วนแหวนวงนี้ใช้เวลาตั้งแต่รับงานจนถึงส่งงานให้เวลาพี่เกด1อาทิตย์ค่ะแล้วก็งานก็เสร็จก่อนค่ะและที่ทุกคนเห็นนี้เป็นขั้นตอนที่ขัดตัวเรือนให้เงาแล้วก็จะไปชุบเคลือบน้ำยาโรเดียมทองคำขาวอีกทีนึงนะคะเพื่อเพิ่มความขาวใสให้กับตัวเรือนค่ะและผลงานก็เสร็จออกมาตรงตามที่ลูกค้าต้องการเป็นแบบนี้เลยค่ะลูกค้าพึงพอใจมากเลยนะคะขอบคุณคุณฟลุ๊กมากค่ะที่เจ้าของออเดอร์ที่สั่งงานกับพี่เกดนะคะขอบคุณมากค่ะ